ซูกิชิร่วมกับ 5 หน่วยงานจัดการแข่งขันออกแบบบรรจุภัณฑ์ PACK TO THE FUTURE THAILAND Championship 2025 ภายใต้แนวคิดเพื่อสังคมที่ยั่งยืน มุ่งเน้นการศึกษา สังคมและสิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรมและนวัตกรรมใหม่ โดยเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษา สร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผู้ชนะจะได้รับโอกาสในการนำผลงานไปผลิตจริง
ก็ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มีความที่จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยความต้องการของเด็กรุ่นใหม่เนี่ยในแง่ของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราก็เลยอยากให้เหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์ในรอบนี้ ในการดีไซน์ อินโนเวชันต่างๆของ packaging เนี่ยต้องตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เพราะว่า เขาคำนึงถึงไม่ใช่แค่ คุณภาพหรือ quality ของ Product แต่ว่าความลึกซึ้งของ Product เป็นมีที่มามี story ต่างๆ แล้วก็ Product จะต้อง sustainability นะครับทำมาจาก clean energy ต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ ในเจนสมัยใหม่จริงๆครับ
ครับ <coughs> เนื่องจากเป็นการแข่งขันในระดับอุดมศึกษานะครับ เราก็มีความร่วมมือกับน้องๆมหาลัยทั่ว ประมาณ 50 แห่งทั่วประเทศนะครับ ในการที่จะเอาเรื่องของการดีไซน์เรื่องนวัตกรรมเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเข้าไปให้เขาได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันด้วยนะครับ จริงๆแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่เราสามารถที่จะได้มีความร่วมมือกับทั้งด้าน 6 หน่วยงานที่มาพันธมิตรร่วมกันนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆเองนะครับ สามารถที่จะส่งน้องๆนักศึกษานะครับ ทั้งระดับปริญญาตรีโทและเอกเนี่ยสามารถมาแข่งขันได้
เมื่อสักครู่เล่าไปแล้วน้องว่าตอนนี้มันก็มีโอกาสมาพร้อมๆกับความท้าทายตามกระแสความต้องการของผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องๆจะใช้เวทีนี้เนี่ยเป็น อีกกลไกหนึ่งที่จะทำให้น้องๆเองเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำงานที่ตอบโจทย์ ของไม่ใช่แค่ตลาด ในประเทศไทยหรือซูกิชิเองตอบเทรนด์โลกด้วยนะคะแล้วก็จะได้เป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาต่างๆที่จะเมื่อเรียนจบออกไปนะคะเพราะเมื่อกี้จากที่เราฟังแล้วเนี่ยตามไทม์ไลน์เนี่ยก็จะมีน้องๆจะได้ลองทำจริงนะคะแล้วก็คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ผลิตจริงด้วยเพราะก็คิดว่าเวทีนี้จะเป็นโอกาสของเขาที่จะได้ฝึกทั้งความคิดสร้างสรรค์นะคะฝึกการทำงานร่วมกันนะคะจะมีโอกาสที่จะ cross มหาวิทยาลัยกันนะคะแล้วก็ทำให้ อุตสาหกรรมอาหารของประเทศเนี่ยนะคะ พัฒนาเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน
สำหรับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เหมือนที่เขาบอกนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรนะครับโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราจะเน้นเกษตรสุขภาวะ นะครับ แล้วมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยก็จะอยู่กับชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการผลิต หมอแม่โจ้จัดการให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราพยายามเน้นนะครับนักศึกษานอกจากการผลิต เราก็มาในเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการแพคเกจจิ้งนะครับตรงนี้ เพื่อที่จะให้ อาหารของเราเนี่ยนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำได้สุดท้ายก็คือรายได้เราจะลงไปสู่ชุมชน นะครับ เพราะว่าเราเน้นเครือข่ายชุมชนครับ
นอกเหนือจากนวัตกรรมแล้วนะครับ ผมอยากมองให้ beyond ไปนิดหนึ่งนะครับนิสิตเนี่ยครับจะมีโอกาสได้ เอาองค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ มาทดลองจริงจากนอกห้องเรียน สิ่งที่ตามมาคือว่าตัวผลิตภัณฑ์เองก็ตามเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะใช้จริงจากหน่วยงาน partner เราทั้ง 6 หน่วยงานเนี่ยมาช่วยทำให้เกิดใช้งานจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรมหรือภาครัฐก็ตามนะครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมที่สามารถจะใช้ได้จริงที่เรามองเห็นนะครับ อันนี้
คือทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพเองเนี่ยเรามีความถนัดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วรวมทั้งในเรื่องของด้านของบริหารธุรกิจนะครับ เรามีความเชื่ออย่างยิ่งว่า อาหารเนี่ยเป็นจุดสำคัญของประเทศแล้วก็เป็นจุดที่น่าจะทำให้ สร้างความแข็งแกร่งด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาลักษณะของการที่ทำให้ธุรกิจอาหารของเราเนี่ยไม่ได้เพียงแค่ว่า จากคุณค่าที่เรามีอยู่แล้วในเรื่องของความพิเศษของทั้งความ material ของไทย หรือแม้กระทั่งในวิธีการในการที่จะปรุงรสของอาหารไทยแล้วเนี่ยการนำความคิดสร้างสรรค์หรือการนำเอามุมมองทางธุรกิจเข้ามา ในการที่จะต่อยอดหรือสร้างทำให้เกิดความธุรกิจที่มีการรักษาความยั่งยืนได้ และเป็น global ได้เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สร้างโอกาสนะไม่ใช่เพียงแค่สำหรับนักธุรกิจหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่ของไทยอย่างเดียวแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสในการที่ขยายในเชิงเศรษฐกิจของระดับโลกให้กับประเทศได้
ก็ ซูกิชิเองเนี่ยเราก็ พูดง่ายว่า เราไม่ใช่แค่เป็น บริษัทที่เป็นร้านอาหารนะครับเราก็คิดว่าเรามี Product ที่ต่อยอดไปถึง retail ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็อยากให้น้องๆได้เห็นว่า เด็กไทยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะใส่ความคิดแล้วก็ใส่ innovation ต่างๆ เพื่อแข่งขันในระดับโลกได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้สนับสนุน รุ่นใหม่ๆ เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามา จอยในโปรแกรมนี้เพื่อที่เราคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยเราเองเพื่อที่เราจะได้เอา ingredient ต่างๆวัตถุดิบที่เรามีที่เราดีในประเทศเนี่ยสามารถที่จะให้ต่างประเทศแล้วก็ไปถึงระดับโลกได้เห็นรวมถึงแน่นอนครับว่า packaging เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ Product เนี่ย สามารถที่จะไปได้ไกลขึ้น เราก็เลย มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ด้วย partner ที่แข็งแกร่งแล้วก็ ทั้งหมดที่เราร่วมด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะทำให้ Product เนี่ยไปได้ไกลครับอยากให้นักศึกษาหรือเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่ อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้อยากให้สมัครเข้ามาจริงๆ เรื่องของ criteria เนี่ยเราไม่ได้มีกำหนดค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อยากให้เข้ามาแล้วมาพร้อม innovation แล้วก็ความคิดใหม่ๆนะครับทำให้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะ ดีไซน์ได้เต็มที่เราก็อยากเปิดกว้างตรงนี้ครับ จริงๆซูกิชิเราก็เติบโตมา เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เติบโตแบบหวือหวานะครับ อย่างเช่นอย่างปีนี้เราในครึ่งปีแรกเราก็เติบโตจากปีที่แล้วประมาณ 3% แล้วเราก็คิดว่าเราจะมีแบรนด์ใหม่ๆในปีนี้เพิ่มขึ้นรวมถึงแฟรนไชส์ที่เราจะเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ที่เราจะขยายมากขึ้นนะครับก็จะคิดว่าในปีนี้เราน่าจะในภาวะที่เศรษฐกิจมีความท้าทายแบบนี้นะฮะเราก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้ถึง 5% นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากเพราะว่า ปีนี้มันก็จะมีความผันผวนนะครับของทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบ ที่มันยังมีเรื่องของราคาที่ยังค่อนข้างที่จะไม่ stable นะฮะเราก็เลยคิดว่าอันนี้ปีนี้เราก็ยังมีการเติบโตอยู่แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังในการคุม cost ต่างๆแล้วก็ เรื่องของการ manage ภายในเรื่องของsupply chain ที่ตอนนี้เราก็ควบคุมได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นปีนี้ที่เราวางแผนในการ manage ในเครืออยู่ครับ